สวัสดีครับผมวันนี้มี All New 4 ประตูเข้าใหม่นะครับผมสีขาวมุกนะครับ สวยๆนะครับผมปี 2015 นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับผม นี่ครับจัดทรงหล่อๆเรียบร้อยแล้วผม นี่ล้อ SUV นะครับผมแม็กใหม่ยางใหม่เบิกให้ใหม่นะครับผมสีเทานะครับสวยๆ ดูสีรอบนอกก่อนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวสีขาวมุกนะครับ สวยๆครับผม เรามาดูภายในด้านนี้ก่อนนะครับ ภายในสีดำนะครับผมทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ สวยๆครับผม นี่ สีภายนอกดูรวมแล้วสวยมากนะครับเรามาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับผมภายในทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ สวยๆครับ สี่ประตู มีหน้าจอมาให้ด้วยนะครับ ระบบกระจกใช้งานได้ทั้ง4บานเลยนะครับ เรามาดูหน้าห้องเครื่องกันต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง 2005 นะครับผมเครื่องเดิม รีแมป สเต็ปใช้งานนะครับ นี่ครับผมหน้าห้องเครื่องสวยๆครับ ประวัติสายฟรีดาวผมสนใจทักเข้ามาได้ครับ